อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีวิชาสังคมศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนะครับ อ่า ครอบครัวของฉันนะครับ คาบที่แล้วเราก็เรียนรู้ในส่วนของครอบครัวของฉันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปนิดนึงนะครับนะ ในเรื่องของครอบครัวของฉันนะครับ อ่า มีใครบ้างครับ อ่า คุณพ่อนะครับ คุณแม่นะครับ อ่า ลูกนะครับ และก็น้องของเรานะครับนะ และก็คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะครับ ล้วนแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย อ่า ตะกี้ครูอธิบายในส่วนของสมาชิกไปแล้วนะครับ ต่อมาหน้าที่นะครับ มีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ แต่ละคน คุณพ่อทำหน้าที่อะไรครับ ทำงานใช่ไหมล่ะครับ อ่า อันนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อ่า งานหลักๆวันนี้เลยนะครับ อ่า ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม นั่นเองนะครับ อ่า ไปเลยครับ ไปเอาหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็มานั่งนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตอ่านโจทย์ให้ฟังนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยลากเส้นนะครับ จากภาพด้านซ้ายไปยังกรอบข้อความด้านขวาที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ นะ ระหว่างตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ มันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าน อ่า ข้อความตรงนี้ให้ฟังนะครับ นะ พ่อแม่นะครับ ต่อมาอะไรครับ ตรงนี้เป็น พี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นน้องนะครับ ต่อมาครับ ด้านขวานะครับ เป็นข้อความนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะอ่านให้ฟังนะครับนะ ตรงนี้เลย เริ่มที่ตรงนี้นะครับ มีบทบาทและหน้าที่ตั้งใจเรียนและเชื่อฟังพ่อแม่ หน้าที่ของใครครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ครับ มีบทบาทและหน้าที่อบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดี ต่อมาครับ มีบทบาทหน้าที่ ให้ความช่วยเหลือดูแลน้องนะครับ และรักน้องนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็ขีดเส้นแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับ ยังมีอีกหน้าหนึ่งครับ อ่า หน้านี้เลยครับ ง่ายๆ ให้พวกเราเนี่ย อ่า เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ก่อนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยดูภาพนะครับนะ อันนี้ใบงานที่สองนะครับนะ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ นักให้นักเรียนเนี่ยดูภาพนะครับนะ ดูภาพนี่เห็นมีมีภาพเยอะเลยนะครับ มีภาพ แล้วก็ให้นักเรียนดูภาพนะครับ เขียนเครื่องหมายถูกนะครับนะ ลงไปใน ช่องภาพที่แสดงถึงการปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับนะ ให้นักเรียนเนี่ยขีดนะครับนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ ขีดเลยนะครับนะ ตรงไหนที่เป็นคนดีนักเรียนก็ขีดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูมีแค่นี้นะครับสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ นะครับนะไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์